บรรยายบ่ เอาละตัดลักทองสิย่อเรื่องให้ทานการตัดนิทานในทันใจ จาระในเห็นจัง ท่านผู้ฟังสิรอทางนะ จะประกาศมาเขียนจาม สำนวนคำทำหน้าที่ จารย์ทองเพชรพ่อกวี ที่ผลงานฝากไว้บ่รอซาสิแลง นะ พอฟังโอ้ยแม่ขึ้นนั่งเงียบ สื่อสุนทรนักเทศน์เรื่องผู้เขียนเรื่องว่าพระเทียนนะ ตอนมาตาปุณตาลีบา ดอกใหญ่มาจะลืมใด นะ แม่ มาตาปุณตาลีคือเหลืองๆ ซีดๆ จังซี่เหรอแม่ ผมเป็นอีหยังเนี่ย คือซีดๆ ข้างแน่แท้ คืออยู่บ่อยู่คือเหลืองจังซี่
บ่แม่นผ่านมาหลายอำเภอยุงกัดบ่ลูก
อยู่ต่อมาก็เลย กาย ความเหลืองเอ้ยลูกดีสาน ได้รับความทุกข์ทรมาน ซื่อว่าเจ็บป่วยไข้ผู้ใดพ้อจังสิเห็น นะ ละบ่มีไผสิหลีกเว้น การเกิดแก่ดอกเจ็บตาย นะ ละยามเพิ่นเป็นรถคือตัว สิบ่เป็นว่าน้ำบาน นะ ละยามตัวเป็นคือชาวบ้าน สิบ่เป็นสัมโพไง คือผู้ใดจังสิพอ จวนไกลจังพบพาน นะ โลกสงสารมีว่าวน มีสุขทุกข์หนอปนเป
เอาไปซื้อต้มหูเด้อ เอาไปซื้อต้มหู
โอ้ย แม่ซื้อหยังแม่
ซื้อต้มหู ซื้อแม่ลอ ซื้อแม่ลอ
คุณแม่ คนแม่ลอนี่คือฟังเทศน์เป็น คุณแม่ เดี๋ยวมีของฝากอยู่แม่ อันนี้เอาไปแจก โลกสงสารนี่ว่าบุญ มีสุขทุกข์น้อปนปี คล้ายดังเรือกลางทะเล เกิดกระแสว่าลมคลื่น แม่ ผมคือตัวห่อนตัวห่อนขึ้นนอนขึ้นสิแม่ ไปบ่เย็นนอนนี่มอม อาการเป็นเบิ่งยางเอาเด้อผู้ใดนี่เบิ่งยางเอาเด้อนี่แหละผู้คือฟังเทศเป็นนี่แม่แม่ร้อง
โอ้ย จ้า จ้า จ้า
อาการเป็นนอเจ็บป่วย โชคบ่สวยหอดยามสวยโชคบ่ช่วยกระต่ายจ้อยว่าเจ็บจม นะ มองจะตายก็บ่ได้ บ่ว่าแต่น้อไปไผ ซื้อหนังแม่เรียนหนังสือเก่งๆเด้อ จ้า ผู้หูคว่ำจ้ะ มองจะตายก็บ่ได้ บ่ว่าแต่ดอกไผ่ไผ่ นะ อ่านโลกไผ่ลายชนิดนักฐานะ บ่จากหู โรคเจ็บหูโรคเจ็บท้อง เพิ่งพี่น้อง ของไข่ปลา โรคเจ็บแข้งโรคเจ็บขา ทั้งปวดหัวน้อ เมือดหน้าตามัวละมืดมนใส่มืดรถแม่ไม่ต้องย่างให้เมื่อย ตึกใส่เราหนัง ละบอจะนาแต่สิคน ไล่จานิกของโลกา อาโรคายาปาลมาลา เพื่อนว่ามาได้สอนไว้ ไผบ่มีโรคภัยต้องเบียดเบียนกายทำลายธาตุถือว่าลาภอย่างยิ่งของจริงแท้ดอกแน่นอน ยามเจ็บป่วยญาติพี่น้องก็เดือดร้อน เอาไม่ใกล้รถนี้ เรียนเก่งเด้อแม่เด้อขอจะว่างได้จะมีสะดวก อ่ะเอาของฝากเนี่ยยันมหารวยมหาเศรษฐีเนี่ย
จ้า
มีจำนวนจำกัดเด้อ
จ้า
การของมาตะกวนทะเลแล้ว โลกของเรื่อง ข้าวเบียดพาย สุขภาพแข็งแรงเด้อเอายันมหารวยไป มหารวยรวยไม่รับรวยไม่เลิกรวยไม่หยุด อีกกำลังว่าวังสา พวงกำลังดุแน่นบอกเป็นหน้าสิป่วยพออม นะ ลางับมือตรอม น้ำมือหอม อาการป่วย ก็น้อยเหงา แม่ได้ยินเสียงมาตะกุดลีบ่แม่เบิ่งมาตะกุดลีแม่
ลูกหลา
ว่าออกกระเสียงน้อ เบาๆได้เศร้าลง ระบมเนื้อ ย่านได้คืนเมื่อบ้าน คำจาเพิ่นบอกเรา ย่านได้คืนบ้านเก่าตายจากพ่อแม่คอย น้ำตาย้อย อ่างมานุ อ่างมานุ แม่เอ้ยมาตะกุนตะลี่หน่อยมีอาการบ่คือเก่า สามมือดีสี่มือหายผอมแห้งจอยเหลืองคุณแม่ครับบอกให้พอหายามาให้กินแก้โรคจอยนี้หามาให้ลูกหน่อยพ่อได้แก้สวงเศร้านั่นละแม่ แม่มาตะกุนตะลี่เป็นอย่างนี้แม่
บ่เป็นหยังดอกลูกหลานเอ้ยแม่สิไปบอกพ่อของเจ้าให้ดอกนอนถ้าแม่อยู่นี่เด้อจากข้าวเด้อลูกหลา
มาตะกุนตะลี่เป็นอย่างนี้แม่
พอเราไปทางใดน้อทอนี่คือมิดซีรีแท้น้อ ตื่นเกินมากกะโลดบ่เห็นสนเห็น ไง ฮะ เขาเอ้ย พ่อเฒ่า
เออ เฮ็ดหยังล่ะเฒ่าเจ้าเอิ้นข่อยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้แหม่
มันคือเสียงอยู่ในแต่ เงื่อนในห้องอยู่ใส่น้อพ่อเฒ่าไป
อยู่สวนอยู่สวนพี่
เจ้าไปอยู่ในสวนน้อ
ไปกี่เก็บม่อนไปเกียร์มาแต่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยเบิ่งแต่ละแม่ใหญ่เก็บม่อนไปเกลือมาเพิ่นว่าข่อยมาเก็บม่อนไปเลี้ยงหมาโอ้ไปเลี้ยงหมาว่าตีหรือจังไดโอ้ยน้อ มาสร้างว่าแท้แม่นี่เลย
ข่อยเว้าผิดติจันเฒ่า
เราคิดว่าผิดตัวเนาะไผฮอดซาว่าเอาม่อนไปเกลือหมา
ไปเกียร์หยังสั่น
บ่แม่นไปเกลือหมาบ่หรือไปเกลือไปเกลือม่อนโอ้ยเอาม่อนไปเกลือม่อนเอาหมอนไปเกลือม่อนบ่
เกียม่อน
โอ้ย
ค่อยเว้าผิดเท่าค่อยเว้าผิด
ข้อยก็ฟ้าวเฒ่ากันยังว่าลูกเฮาบ่สำบายกันยังว่า
เอา
แต่ว่าเป็นอีหยังก็เลยมาเรียกมาเอิ้นหาเฒ่านี่ล่ะ
ผู้ใดผู้ใดพ่อพี่แห้งผู้ใดพ่อสำบายบอกเว้าสู้ไปฟังกัน
ก็ลูกชายเฮาน่ะตัวลูก
มาจากกุณทลีนั่น
ก็แม่นตัวลูก
เอาคือว่าพอสำบายวังหนึ่งหันคือจัง มาเขียวเอาตุ้มหูน้ำข่อยอยู่ จังไหนจังว่าพอสำบายว่ามันขี้ข้านไปเฮ็ดเวียกซื่อๆเดี๋ยวเขา
บ่นะข่อยเอิ้นจังได๋พอเฒ่าคือว่าเตรียมมา พระกุณทลีลูกน้อยของเฮาป่วยสั่นดอกพอเฒ่าป่วยคักเด้บ่ได้มาเว้าบ่จาว่าเล่นเด้นี่
เอา ป่วยกันคือจังบ่หายาให้กันกินสิมาบอกข่อยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เจ้าก็เบิ่งเอาเพียงลูกเจ้าไม่ห่วย
ครับ ไอ้เจ้าลูกทั้งสองตัวกับลูกเจ้านั่นตัว
ก็ลูกข่อยอยู่แต่ว่าข่อยข้าวเวียกว่าเด้
เอาแต่เวียกแต่งานเจ้าก็คิดเห็นลูกแม่ลูกนั่นบ่ซ้ำไปก็ต้องไปเบิ่งไปแย่งตัว
เสียข่อยจังไดเดี๋ยวนี้
เจ้าก็ออกบอกกับไข่ดีๆเนี่ยเฒ่าเว้าม่วนๆคือเฮาเว้ากันแต่ก่อนเนี่ยเป็นหยัง
เอาข่อยก็เว้าม่วนปานนี้ตัวเท่ามานี้เดี๋ยวนี้แม่แต่ข่อยเว้าจังไดอีกเดี๋ยวเนี่ย
เว้าตอนเฮาฮักกันใหม่ๆนั่นน่ะเว้าม่วนๆหวานๆหรือเอาความหวานทิ้งไปเบิดแล้วบ่
พวกจะให้ข่อยเว้าแต่ข่อยขี้เดียดเจ้าของว่ะ
<laughs> เบิ่งแต่ละแม่แง่ โอ้ยเฒ่าหาผู้ใดเขาพระเกิดว่า
วางได้เสียข่อยพาลูกพาเต้านี่ไปหาหมอสันติเว้าอยู่เดี๋ยวเนี่ย
ว่าจังสั่นละเฒ่าก็ลูกเฮาบ่สำบายบ่มีแห้งหลายยังว่า
โอ้ยเนาะ เจ้าจะมาเว้าเลี้ยงหมอเลี้ยงเหมืออยู่นี่ อันมองเสียเงินเสียทองนั่นฟังก็สิเว้าสู้พระเจ้าฟังเจ้าจะเฝ้าเว้าเด้อเฒ่าเด้อ
เอาข่อยก็สิเชื่อเจ้าจักเทื่อเบิ่ง
นานบัดนี้ จังว่าในตอนนี้ เจริญพรทุกทวนนา ศรัทธาทานเจริญดี ในมือนี้ ไผลักหนีให้เป็นนอนผู้นำทนในบุญล้น เนมเนโดนโดนมาเห็นหน้า มาเจอโยมคือเก่า มาเห็นหน้าพวกหมู่เจ้า สำบายบางเนี่ยว่าน้อง นะ
สำบายดี
คือจังว่าในตอนนี้ก็สิได้หันเข้า ในนิทานไปตามเรื่องพระเดียงก่อนสู่พี่น้องกะโยมเท่าผู้นางฟัง ในตอนนี้พอได้ยินเมียเว้า หัวใจเบาปันปุยนวลดินนอง ส่วนให้ลูกกับพ้องนั้นสร้างหาไข่บ่เม็นแนว นะลูกเพิ่นเซลเซลเล่นบ่เห็นเป็นเจ็บป่วย ป่วยเดโน บัดลูกโต มีผู้เดียวซ้ำด้วย มาหาไข่บ่แม่นแนว นะในตอนนี้มันบ่ตายดอก